เฮ้ย ทุกคน เราขอไปที่เมืองคอนซิตี้ได้ไหม ทำไมล่ะ เราขอไปหาครอบครัวที่นั่นน่ะ ครอบครัวเราอยู่ที่นั่นน่ะ กลัวว่าเขาจะโดนกลายเป็นซอมบี้ อืมอืมก็ได้นะ คนอื่นล่ะ ได้ได้ ได้ได้ ได้ ได้ เอ่อ ทุกคนตกลงกันหมดใช่ไหม อืม ใช่ ไปพวกเรา เตรียมตัง เตรียมตัว เราจะไปที่เมืองคอนซิตี้กัน ฉันคิดถึงครอบครัวละ ไม่รู้ว่าจะเขาจะเป็นยังไงบ้าง โอเค ขนของเสร็จหมดแล้วนะ โอเค เตรียมตัวขึ้นรถกันทุกคน
ไม่ ไม่มี
เราเดินทางมาถึงเมืองคอนซิตี้สักทีนะ นี่ก็เย็นแล้ว หาที่พักกันเถอะ เออเออก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ แล้วหลอดไฟหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนั่นไงหลอดไฟ เออ เท่านี้ก็น่าจะเป็นที่พักให้เราได้แล้วนะเนี่ย เฮ้อ การจัดของนี่มันสนุกจริงๆเลย เฮ้ย เขาเตรียมที่พักให้เราแล้วว่ะ ไปนอนกัน ฟี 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 เบล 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 เบล